สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว ในราคานะพี่บอกได้เลยว่าเป็นมิตรภาพมากๆครับพี่ ราคาถูกครับพี่ ราคาหลักร้อยทุกรายการเลยพี่วันนี้ อ่ะ แล้วยังไงพี่อย่าลืม ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับ ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับพี่สำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่ปิดกับทางร้านไปนะพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆไม่มากไม่มายครับพี่แต่ยังพอมีเข้ามานะครับพี่ลองดูครับพี่แต่ก่อนจะไปรับชม ขอความกรุณาพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามพี่กดติดตามกันไว้ได้เลยครับพี่ เวลาน้องลงคลิปใหม่นะพี่ ระบบจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับ มันจะเด้งแจ้งเตือนที่โทรศัพท์พี่นะว่าเฮงดีพระบ้านนะพี่ลงคลิปแล้วอ้าวเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทอย่างนี้ครับพี่นี่ พี่ลองดูเลยครับนี่ ล็อกเก็ตแบบนี้ครับพี่ ล็อกเก็ตแบบนี้พี่ลองดูเลยครับพี่อย่างเงี้ยเป็นล็อกเก็ตอ่าขาวดำนะพี่นะ ล็อกเก็ตขาวดำนี่พี่ลองดูครับสวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้ครับพี่นี่ล็อกเก็ตขาวดำครับพี่ มียันคู่นี่อย่างนี้เลยครับพี่ ปั๊บนี่ด้านหลังล็อกเก็ตเป็นแบบนี้นี่ครับพี่ด้านหลังล็อกเก็ตเป็นแบบนี้เลยครับพี่ ลองดูครับพี่เปิดรายการแรกประเดิมไปเลยเอาสี่ร้อยบาท รายการแรกเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมาเลย เหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผางอย่างนี้วัดอุดมคงคาคีรีเขตเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแบบนี้ครับพี่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะ นี่พี่ลองดูครับ นี่น้องให้ดูก่อน เดี๋ยวน้องให้ดูก่อน ทุกรายการพี่พี่อยากดูรูปเพิ่มเติมสอบถามน้องได้ทักไลน์เข้ามาเลยครับพี่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนยังไงบอกน้องได้เลยครับพี่เดี๋ยวน้องจัดการส่งรูปให้ชมนะครับพี่เนาะนี่เลยครับพี่เนี่ยหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมๆริ้วจีวรยังดูคมชัดนะครับพี่นี่ตัวหนังสือพี่ไม่ต้องห่วงนะครับพี่คมชัดดีครับพี่วัดอุดมคงคาคีรีเขตอย่างนี้ครับพี่ นี่ เหรียญหลวงพ่อผางดูพี่ดูตัวหนังสือคมๆชัดๆดีนะพี่นะตัวหนังสือคมๆชัดๆดีครับพี่นี่ อ้าว ด้านหลังลานเนี่ยครับพี่ตัวยันก็ยังดูคมชัดดีครับพี่นี่พศ ยี่สิบสามพยสองห้าหนึ่งสองยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสี่โอ้โหเลยไปแล้ว นี่อย่างนี้ครับพี่นี่นี่ครับพี่ อ่ารายละเอียดอย่างนี้ครับพี่รายละเอียดอย่างนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อผางนี้ครับพี่เอาห้าร้อยบาท โอ้ห้าร้อยบาทครับพี่เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะรายการต่อมาครับพี่ กะลาแกะลาหูอย่างเงี้ยพี่นี่พี่ลองดูคลาสสิกดีไหมครับพี่เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมอย่างเงี้ยพี่ เลี่ยมมาเปิดหน้าเปิดหลังเลยเลี่ยมมาเปิดหน้าเปิดหลังเลยครับพี่นี่สวยงามดีนะพี่นะ สวยงามดีครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะนี่อย่างนี้ครับพี่ปึ๊บ นี่ข้างหลังเนี่ยมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานนะครับพี่นะนี่ครับ เนี่ยกะลาเงี้ยพี่ กะลาลาหู นี้เลยพี่ลองดูครับนี่ งานแกะเก่าๆงานแกะเก่าๆอย่างนี้ครับพี่นี่ นี่ไม่รู้พี่ๆชอบไหมเอ่ยนี่ครับ นี่ โอ้รอยจานชัดเจนครับพี่รอยจานเต็มเลย <coughs> ขออภัยครับพี่ เอารอยจานเต็มๆเลยพี่ลองดูนะครับ รอยจานเต็มๆนี่พี่รอยจานเต็มๆอย่างนี้ครับพี่เนี่ยเอากะลาอย่างเงี้ยพี่เอาหกร้อยบาท ราคาไม่แพงพี่ไม่แพง หกร้อยเท่านั้นครับพี่ราคาหกร้อยเท่านั้นครับพี่กะลาเนาะต่อมาเหรียญหลวงพ่อขาว เหรียญหลวงพ่อขาวสองสี่หกเก้าห่วงเชื่อมเนื้ออัปปาก้าพี่ลองดูนี่วัดหลักสี่โอ้โห พี่ลองดูนะครับเนี่ยคลาสสิกดีพี่เหรียญข้างกระบอกแบบนี้ เหรียญข้างกระบอกแบบนี้พี่ลองดูหน้าตาเนี่ยโอ้โห ยังพอเห็นนะยังพอเห็นนะพี่นะ เอ่อ พระยุคปีสองสี่กว่าสองสี่หกสี่สองสี่ สองสี่หกศูนย์สองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่เนาะจะเป็นลักษณะประประมาณอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยจะไม่คมชัดแบบสมัยนี้นะพี่นะจะไม่คมชัดเหมือนปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานะครับพี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบออกแนวแผ่วๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะนี่ข้างกระบอกแบบนี้ นี่ครับพี่ นี่เลยเนี่ยข้างกระบอกครับพี่นี่ตัวยัน ตัวยันอย่างนี้นี่วัดหลักสี่โอ้โหเหลือแค่นี้เลยพี่หลักฐานให้เห็นเหลือแค่นี้เลยพี่ว่าเป็นวัดหลักสี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้ดูพี่ดูอ่าสนิมอัปปาก้าสาปากก้าขึ้นอย่างเงี้ยแน่คลาสสิกดีครับพี่ คลาสสิกดีครับพี่อย่างงี้โอ้โหลองดูนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะพี่เอาห้าร้อยบาทโอ้โหราคาโดนใจพี่ๆไหมครับห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญหลวงพ่อเดิมหลังหนุมานอย่างเงี้ยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมหลังหนุมานแบบนี้นะพี่เนาะเออเนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆเหรียญลงถมนะพี่ที่จริงเนี่ย นี่ครับพี่ <coughs> เอ้าขออภัยพี่ด้วยครับ เหรียญลงถมอย่างงี้พี่เอาไม่ใช่เหรียญลงถมสิเหรียญหลวงพ่อเดิมอย่างงี้พี่คล้ายๆหัวแหวนลงถมหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่เนาะเนี่ยพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมแบบนี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่นี่นี่ อย่างเงี้ยครับพี่หลวงพ่อเดิม นี่อย่างนี้ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะพี่นะด้านหลังเป็นหนุมานนะพี่อย่างนี้ มีหนุมานมีอักขระครับพี่นี่ มีอักขระอย่างนี้เลยอ่ะพี่ลองดูครับพี่ลองดูครับหูเหรียญแบบนี้พี่นี่ หูเหรียญแบบนี้เลยครับพี่นี่ขอบเหรียญอย่างนี้ ขอบเหรียญอย่างนี้เลยครับพี่นี่ อ้าวอย่างนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเนี่ยพี่เอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาห้าร้อยบาทพอพี่เอ้ารายการต่อมาเลยครับพี่ วันนี้มีไม่เยอะนะพี่นะมีไม่เยอะนะพี่พี่ชอบรายการไหนพี่รีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ระวังไม่ทันนะครับ อ้าวรายการต่อมาโอ้โหวันนี้เนื้ออัปปาก้าเยอะแฮะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลอย่างนี้ครับพี่นี่ อัปปาก้า สองห้าหนึ่งเจ็ด รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่เนาะวัดป่าถ้ำ เขาเรียกว่าอ่านว่าอะไรถ้ำยามเหรอ จังหวัดสกลนครเออ อันนี้เรื่องวัดผมไม่มั่นใจชื่อนะพี่นะเอาลองดูพี่ลองดูนี่ รายละเอียดคมคมชัดๆพี่รายละเอียดคมคมชัดๆครับพี่นี่ดู นี่เลยพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลอย่างนี้ครับพี่รายละเอียดคมคมหรือจีวรคมคมแล้วพี่นี่รายละเอียดแหมเนื้ออัปปาก้าเนี่ยถ้าไม่แตกก็คมกริบเลยพี่ ถ้าผสมมวลสารพอดีนะพี่นะจะไม่แตกลานนะพี่นะและรายละเอียดเนี่ยดูจะดูชัดเจนพี่เพราะเนื้ออัปปาก้าเนื้อแข็งมากพี่ อัปปาก้าจะเป็น โลหะที่เนื้อแข็งครับพี่นี่ นะพอปั๊มขึ้นมาแล้วแบบคมชัดดีจริงๆครับพี่นี่อัปปาก้าแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่ครับพี่รายละเอียดด้านหลังคมๆครับพี่รายละเอียดด้านหลังคมๆนี่พี่ตัวยันนี่พี่ไม่ต้องห่วงเลยคมชัดมากครับพี่ปีสองห้าศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยพี่โหดูคมชัดครับพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่เหรียญนี้รายละเอียดคมชัดดีมากเลยครับพี่ อ่า นี่เลยพี่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับพี่นี่อือหือพี่ลองดูครับอ่าเหรียญหลวงเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลอย่างเงี้ยครับพี่ เอาไปหกร้อยบาทอือหือหกร้อยเท่านั้นครับพี่หกร้อยเท่านั้นต่อมาครับพี่ นางกวักสามส่วนนี่นางกวักสามส่วนอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นปีหนูนะพี่นะปีหนูหลังพระพุทธยืน ปีหนูหลังพระพุทธยืนแบบนี้ อันนี้ไม่น่าจะใช่เงินนะไม่นั้นน่าจะเป็นอะไรล่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ผสมเหรอเงินผสมเหรอเขาเรียกอะไรแปะหนังหรืออะไรทำนองนั้นนะพี่เนาะเนี่ย น้องดู ไม่มั่นใจนะพี่ว่าใช่งาหรือเปล่านะพี่นะแต่ดูรอยแตกก็ดูสวยดีพี่รอยรอยเขาเรียกนะรอยแตกใช่ไหมพี่ ก็ดูสวยดีพี่เอาพี่ลองดูแล้วกันนะครับไม่มั่นใจว่าใช่งาไหมนะพี่นะเนี่ยไม่มั่นใจว่าใช่งาหรือเปล่านะพี่นี่ อย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลย <coughs> ปีหนู ปีหนูนี่ นางกวักข้างบนเป็นนางกวักข้างล่างปีหนูอย่างนี้ครับพี่เนี่ย เขาแกะตามนักสัตว์นะพี่เนาะอย่างนี้นี่เลยพี่เนี่ยไม่มั่นใจนะ แต่ก็ดูแม่ จะใช่หรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าพี่เงี้ย อ่ะลองดูแล้วกันนะพี่นะลองดูแล้วกันครับพี่นี่ด้านหลังเป็นพระพุทธยืนแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเป็นพระพุทธยืนอย่างนี้เลยครับพี่น่าจะเป็นปางของวันจันทร์นะพี่เนาะนี่ เนี่ยพี่ลองดูนะครับน้องไม่มั่นใจว่าใช่งาหรือเปล่านะพี่นะ หรือว่าเป็นอะไรนะเขี้ยวสัตว์เหรอพี่เอาลองดูนะพี่เนาะ อย่างนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่เอาให้พี่ชอบ เอาให้พี่ชอบพี่แต่ว่าดูเก่าๆดิพี่เก่าๆดิพี่นี่ นะอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวพยายามให้ดูชัดให้ชัดเจนนะพี่น้องให้พี่พิจารณาเลยครับพี่เอาเลยดูให้ชอบดูให้ใช่พี่เราจัดไปเลยอย่างเงี้ยพี่เอาอย่างเงี้ยนางกวักสามส่วนนะพี่ เอา หกร้อยบาท นางกวักสามส่วนเอาหกร้อยบาทพอครับพี่เอ้าไม่แพงนะพี่ลองดูนะครับพี่เนาะ ต่อมาเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม เสมาหลวงปู่ทิมอย่างนี้ครับพี่เหรียญแปดรอบนะเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอย่างนี้ครับพี่โอ้โหเหรียญสวยๆ เหรียญสวยๆคมๆอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวต้องลงกล้องให้ดูครับ เนี่ยพี่สวยๆคมๆแต่วันนี้องค์นี้จะออกเดิมๆบ้านๆนะพี่เนาะเดิมๆบ้านๆมีค่าฝุ่นมีอะไรเงี้ยพี่เนี่ยโอ้โหมีค่าฝุ่นมีอะไรเงี้ยในในเสมาเนี่ย ตามซอกนะพี่มีฝุ่นเกาะเลยพี่เขาน่าจะไปเลี่ยมอันนี้เขาเลี่ยมเก็บผิวหรือเปล่าอ๋อเลี่ยม เลี่ยมน่าจะมาเลี่ยมทีหลังอีกทีครับพี่ อ่า แต่เขาไม่ได้ปัดตรงสะอาดเลยนะพี่นะปล่อยอย่างนี้เลยปล่อยเดิมๆอย่างนี้เลยพี่เนี่ยดู มีค่าฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเกาะเต็มเลยพี่ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยพี่เนี่ยลองดูนะครับพี่นะเนี่ยครับพี่แต่รายละเอียดยังดูคมชัดดีนะพี่นะรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่นี่ต่อโค้ดตัวหน้าหนึ่งตัวที่สังกติมีทอทหารอ่านะครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยรายละเอียดคมชัดดีอยู่พี่ รายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่นี่ดูตัวยันโอ้โหดูตัวยันแกะลองคมๆลึกๆอย่างนี้ครับพี่นี่ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบหลวงพ่อทิมเออหลวงปู่ทิมอย่างนี้ครับพี่โอ้โหลองดูครับพี่เนี่ยพี่ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมเอาห้าร้อยบาท เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมเอาห้าร้อย เอ้าต่อมาครับพี่รูปหล่อ รูปหล่อ รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อไปอย่างนี้ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อไปแบบนี้นี่อ่ะพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะครับพี่พี่ชอบไหมเอ่ยอุ้ยอุ้ยจะหลุดมือ หล่อโบราณหลวงพ่อไปอย่างนี้ครับพี่นี่ อือหือพี่ลองดูเนื้อหาโลหะ พี่ลองดูเนื้อหาโลหะก่อนอย่างนี้ เห็นชัดไหมเอ่ยอ่ะพยายามให้ชัดเจนที่สุด จึ๊บจึ๊บ ไม่ชัดอ้าวอย่างนี้พอได้ครับพี่อย่างนี้พอได้ครับพี่นี่ นี่อย่างนี้ครับพี่เอ้า รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไป อย่างนี้เลยครับพี่โอ้โหดู เก่าๆโบราณโบราณอย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้นะพี่นะ เนี่ยพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เนี่ยโอ้โหดู กระแสโลหะแบบนี้กระแสโลหะแบบนี้ครับพี่นี่ โอ้โหหลังคอ อย่างนี้โอ้โหอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับ พี่ๆชอบไหมครับพี่นี่ เอาลองดูนะพี่นะ ลองดูนะพี่นี่ใต้ฐานตะไบแบบนี้ นี่รอยตะไบแบบนี้โอ้โหเอาลองดูครับพี่ รูปหล่อหลวงพ่อไปอย่างเงี้ยพี่ หล่อโบราณอย่างเงี้ยครับพี่บอกราคาไปแล้วพี่จะสะดุ้งเลยพี่เอาสามร้อยบาทโอ้โห สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่นะเอาใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่พี่ชอบรายการไหนรีบทักทายน้องได้เลยรีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่เอานี้ต่อมาเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่เนาะเหรียญหลวงปู่ดุลอย่างนี้ครับพี่เนี่ยเลี่ยมเขาเขาเดิมๆบ้านๆเลยพี่ดูเขาดูช้างหมอบหลวงปู่ดุล นี่จังหวัดสุรินทร์สองห้าสองหนึ่งนะพี่นะ เนี่ยน้องลงกล้องพี่ดูปั๊บ นี่โอ้โหดู คราบความเก่าคราบขี้ฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่ ติดเต็มเต็มติดเต็มเต็มครับพี่ลองดูหลวงปู่ดุลอย่างเงี้ยพี่รายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีนะครับพี่นี่นี่ โอ้โหพี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ รายละเอียดคมชัดดีอยู่นะพี่เนาะแต่ว่าแบบเขาเหรียญเขาเป็นแบบเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่น้องแล้วเขาเหรียญเนี้ยหิ้งๆเลยพี่เนี่ยดูครับฝุ่นเกาะเต็มเลยพี่แต่น้องไม่ทำความสะอาดนะปล่อยอย่างนี้แหละเพราะว่าคลาสสิกดีพี่เนี่ย ดูถึงความคลาสสิกดีครับพี่เนี่ยช้างหมอบอย่างนี้ครับพี่เนี่ย อ่าลองดูครับพี่พศสองห้าสองหนึ่งหลวงปู่ดุล วัดบูรพาลาวัดบูรพาลาเอ้ยวัดละบูรพารามเออติดกันไปหมดจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องอย่างนี้ เลี่ยมเก่าๆเลี่ยมเปิดหลังเก่าๆเปิดหน้าเก่าๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่นะหลวงปู่ดุลอย่างเงี้ยครับพี่เอา สี่ร้อยบาท ราคาราคาโดนใจไหมพี่ๆราคาโดนใจไหมพี่ๆลองดูนะครับพี่รายการต่อมาครับพี่ พระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบ หรือที่เรียกติดปากว่า หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะพี่เนาะเนี่ย เหรียญอย่างนี้เลยครับพี่ดูห่วงเชื่อมนะพี่นะห่วงเชื่อมเก่าๆห่วงเชื่อมเก่าๆเลยครับพี่ลองดูได้เลยพี่นี่ หลวงพ่อขัน นี่ พี่ลองดูหน้าตาคมชัดดีอยู่นะพี่นะ หน้าตายังคมชัดดีอยู่นะครับพี่พระอาจารย์ขันดูโอ้โหตัวอักษรคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่ เหรียญเสมาอย่างนี้ นี่พี่ดูรายละเอียด งานเชื่อมหูอย่างนี้ครับพี่อ่ะเดี๋ยวลงลงกล้องด้านหลังให้ดูอีกทีครับพี่ อย่างนี้เลยครับพี่ เหรียญอาจารย์ขันอย่างนี้โอ้โหพี่ลองดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ นี่ครับวัดนกกระจาบโอ้โหดูห่วงเชื่อมแบบนี้พี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ครับนี่ อ่าพี่ดูตัวยันคมคมชัดๆดีนะพี่นะตัวยันคมคมชัดๆดีครับพี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับพี่ตัวยันคมคมชัดๆครับพี่หลวงพ่อขันอย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท แค่ค่าเลี่ยมเข้าไปแล้วสองร้อยพี่โอ้โหราคานี้ไม่แพงครับพี่เอารายการต่อมาหลวงพ่ออุ่น สุ สุกาโมวัดตาล วัดตาลกงเอออายุแปดสิบหกปีนะพี่นะพศ สองห้าสี่ห้าหลวงพ่ออุ่นหลวงพ่ออุ่นอย่างนี้ครับพี่เนี่ย รุ่นมั่งมีทรัพย์โอ้โหพี่ดู นี่ เพชรบุรีท่ายางเพชรบุรีนะพี่นะลองดูเลยพี่หลวงพ่ออุ่น นี่ครับพี่โอ้โหดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่รายละเอียดเหรียญคมชัดดีพี่นี่ดู ริ้วจีวรคมคมนี่พี่นี่ โอ้โหมีต่อออ่างเป็นโค้ดออ่างหนึ่งตัวนะพี่นะสองห้าสี่ห้าอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่ออุ่นนี่ นี่รายละเอียดเหรียญโอ้โหตัวหนังสือคมชัดดีจริงๆครับพี่สุกาโมนะพี่น้องวัดตาลกงอย่างนี้พี่ดูหูเหรียญนี่ โอ้โหหน้าตาหลวงพ่อยังดูคมชัดครับพี่แล้วดูตัวยัน เนี่ยแกะลงไป ลึกๆคมๆเลยครับพี่เนี่ย นี่เลยพี่อย่างนี้เลยครับพี่อ่ะคมชัดดีนะพี่นะคมชัดดีครับพี่รุ่นมั่งมีทรัพย์โอ้โหชื่อดีซะด้วยมั่งมีทรัพย์นะพี่เนาะเอาลองดูนะพี่นะหลวงพ่ออุ่นอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่ออุ่นเอาสี่ร้อย รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะพี่เนาะวัดสวนขันหรือเปล่าใช่ไหม <coughs> อ่ะน่าจะใช่แล้วละพี่ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเนี่ยพี่วาจาสิทธิ์อย่างนี้พี่ดูเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกวินเทจอย่างนี้ครับพี่ดูโอ้โหดูคลาสสิกดีครับพี่ คลาสสิกจัดๆเลยพี่นี่โอ้โหดูหน้าตาหลวงพ่อยังดูคมชัดนะพี่นะรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่นี่ดูตัวหนังสือหลวงพ่อคล้ายแม่คมๆดีครับพี่วาจาสิทธิ์อย่างนี้ กรอบเขาจะเก่าๆไปนิดนึงนะพี่เนาะแต่ยังดูแหมยังดูรายละเอียดคมชัดดีนะพี่นะยังเห็นรายละเอียดได้ดูว่ายังคมชัดดีครับพี่นี่หูเหรียญแบบนี้เนี่ยพี่ อ่าเลี่ยมแบบนี้คลาสสิกดีพี่เนี่ยเลี่ยมแบบนี้คลาสสิกดีนะพี่เนาะเก่าๆเลยพี่เนี่ยกรอบพลาสติกเก่าๆดูตัวยันคมๆตัวยันคมๆชัดๆครับพี่ตัวยันคมๆชัดๆอย่างนี้ครับพี่นี่โอ้โห แหมจะออกเก่าไปนิดนึงนะพี่เนาะเอาเหรียญหลวงพ่อคล้ายอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท อือหือเอารายการสุดท้ายมาแล้วพี่ รายการสุดท้ายมาแล้วของวันนี้ อี พี แปดสิบเจ็ด นะครับพี่เนาะยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้ ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้เหรียญสุดท้ายหลวงพ่อพานอายุแปดสิบสองปี หลวงพ่อพานข้างกนกนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพานข้างกนกสองห้าสามห้า สองห้าสามห้าอำเภอกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์อย่างนี้ครับพี่เนี่ย นี่เลยนี่เลยลองดูวัดเฉลิมราชโป่งกระสังนี่หลวงพ่อพานอย่างนี้ครับพี่พี่ลองดูเลยครับพี่อันนี้เป็นเหรียญข้างกนกหลวงพ่อพานนะพี่นะนี่ครับพี่หน้าตาหลวงเออเขาเรียกว่าไม่ใช่หน้าตารายละเอียดหน้าตาหลวงพ่อคมชัดมากพี่นี่รายละเอียดคมคมชัดๆริ้วจีวรคมคมทุกอย่างนะพี่โอ้โหดูคมชัดขนาดเขาเรียกอะไรนะฟูกใช่ไหมพี่ที่รองนั่งนะพี่เนาะที่รองนั่งเนี่ยรายละเอียดยังดูคมชัดเลยพี่หลวงพ่อพานอย่างนี้ครับพี่ดูโอ้โห ข้างกนกคมๆชัดๆอย่างนี้พี่เอาลองดูเลยพี่ ลองดูเลยครับพี่ชอบไหมเอ่ยแบบนี้ ขออภัยครับพี่นี่ข้างกระหนกแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่นี่โอ้โหรายละเอียดคมๆครับพี่ตัวยันคมๆสองห้าสามห้าตัวยันคมๆนะครับพี่เนี่ยอย่างนี้เลยพี่อำเภอกุยบุรีปราจวบคีรีขันธ์นะพี่เนาะ รายละเอียดคมชัดดีครับพี่อย่างนี้เลยพี่ลองดูนะครับเอาลองดูพี่เหรียญนี้เหรียญสุดท้ายเรื่องของวันนี้ หลวงพ่อพานข้างกระหนกสองห้าสามห้าอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อพานข้างกระหนกสองห้าสามห้าอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท สัญญาณรัวๆขึ้นแล้วแสดงว่าวันนี้ อี พี แปดสิบเจ็ด ได้นำเสนอครบเรียบร้อยแล้วนะครับพี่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 สนใจองค์ไหนทักทายน้องได้เลยพี่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับเอาวันนี้พี่หมดแล้วหมดแล้วจริงๆนำเสนอครบหมดแล้วจริงๆครับพี่ อ่า น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ